พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันกับกรุณาชาเจริญค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาเราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ให้เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้านะคะ แล้วก็ถ้าหากพี่น้องเข้าเฝ้าพระเจ้าในตอนกลางคืน ก็อย่าลืมที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าก่อน อ่านพระวจนะของพระเจ้าก่อนที่จะหลับไปในค่ำคืนนี้ พระวจนะของพระเจ้าที่เราจะดูด้วยกันนะคะ อยู่ในพระธรรมเอสราค่ะ บทที่สาม ข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสาม ให้เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะพวกเขาร้องเพลงสรรเสริญและขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระองค์ประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงมีต่ออิสราเอลนั้นดำรงนิรันดร์ จากนั้นประชากรทั้งปวงโห่ร้องสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะรากฐานพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้วางลงเรียบร้อยแล้ว แต่บรรดาปุโรหิต คนเลวีและหัวหน้าครอบครัวที่เป็นผู้สูงอายุซึ่งเคยเห็นพระวิหารเดิมพากันร้องไห้ระงม เมื่อพวกเขาได้เห็นรากฐานของพระวิหารที่วางเสร็จแล้ว ขณะที่คนอื่นๆโห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดี เสียงโห่ร้องยินดีกับเสียงร้องไห้ปนเปกันแยกไม่ออก เพราะประชาชนต่างก็เปล่งเสียงดังมาก และเสียงนั้นได้ยินไปไกลเป็นยังไงบ้างคะ ฟังพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้แล้วเราเห็นภาพอะไรบ้าง เราเห็นภาพกลุ่มคนสองกลุ่ม กลุ่มคนหนึ่งร้องด้วยความโห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดี และกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งร้องไห้ระงม ภาพนี้สะท้อนอะไรบางอย่างให้เราได้เป็นข้อคิดไหมคะ พระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปเป็นเหตุการณ์ของอิสราเอลเราจำได้ใช่ไหมคะว่าเขาเองนั้นถูกจับไปเป็นเชลยแล้วก็ในเวลานี้เนี่ยเขาถูกปล่อยกลับบ้านไปสร้างพระวิหาร กษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียได้รับการดลใจจากพระเจ้าให้อิสราเอลได้กลับไปสร้างพระวิหาร พวกเขาดีใจตื่นเต้น เมื่อวานนี้เราเข้าเฝ้าพระเจ้าไปด้วยกันนะคะว่า เขาต่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะ คนที่คนที่เคยตกไปเป็นเชลยคนรุ่นใหม่บางทีอาจจะไม่เคยเห็นพระวิหารมาก่อนนะ และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเองนั้นจะได้สร้างวิหารสร้างสถานนมัสการ เขาดีใจเขารู้สึกภาคภูมิใจ นะคะโห่ร้องกันใหญ่เลยฐานพระวิหารเสร็จแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้สูงอายุนะปุโรหิตคนเลวี ที่เคยเห็นพระวิหารในสมัยก่อน ที่สวยงามสง่างามเพียงไรและมาในวันนี้เขาเห็นสิ่งที่อาจจะเด็กรุ่นใหม่สร้างขึ้นมา เขาร้องไห้เขา สลดเศร้าใจ ภาพนี้ทำให้กรุณาคิดถึง ใน สมัยหนึ่งนะคะ เมื่อสมัยที่กรุณาอยู่ทางเมืองไทยนะได้ร่วมนมัสการกับคริสตจักร ที่ ครั้งหนึ่งเนี่ยร้องเพลงฮิมนะคะนมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงฮิม แล้วก็มีการเชิญยืนเชิญนั่งนะเปิด พระวจนะหน้านี้หน้านี้อ่านพร้อมกันอะไรเงี้ยนะคะ คราวนี้กรุณาก็อยู่ในช่วงที่เขาเองนั้นมีการปรับเปลี่ยนคือคนรุ่นใหม่วัยรุ่นเนี่ยอย่างรุ่นกรุณาในสมัยก่อนเนี่ย ก็มีการเรียกร้องกันว่า อยากจะนมัสการพระเจ้าด้วยเพลงสมัยใหม่ นะเพลงสั้นเพลงที่มีดนตรีมีสตริง อะไรพวกนี้ขึ้นมานมัสการพระเจ้า ก็เกิดการ ถกเถียงกันในระหว่างกลุ่มผู้สูงอายุค่ะแล้วก็กลุ่มเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่นะ ก็คุยกันบอกคนรุ่นเก่าก็ รับไม่ได้บอกโอ้โหมาถึงสมัย ก่อนฉันเคยนมัสการแบบเงียบสงบร้องเพลงฮิมกันนะ เวลานี้อยู่ดีๆจะมาให้ เหมือนกับ มีเสียงกลองเสียงกีตาร์มีเพลงสั้น โอ้รับกันไม่ได้ พี่น้องอยู่ในช่วงยุคสมัยนั้นหรือเปล่าคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแต่ละคริสตจักรในช่วงนั้นนี่ก็มีการปรับตัวค่ะบางคริสตจักรก็ตัดปัญหาไปเลยโอเคผู้ใหญ่นมัสการรอบเช้า ส่วนวัยรุ่นนมัสการรอบบ่าย นะคะก็เอาเต็มที่เลยอย่างที่ตนเองต้องการที่ชอบนะ หรือบางคริสตจักรอย่างที่กรุณาอยู่เนี่ย เขาก็สามารถที่จะเบลนคือสามารถที่จะปรับกันได้โดยการที่เอาโอเคมีเพลงฮิมสัก สองสามเพลงในช่วงต้นแล้วก็ รวมกับเพลงสมัยใหม่ลงไปในช่วงท้ายอะไรประมาณนี้นะคะก็ทำให้การนมัสการก็ปรับเปลี่ยนกันมาค่ะ พี่น้องคะ การปรับเปลี่ยนเนี่ยบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เราไม่ชอบนะคะ มันไม่สะดวก มันไม่ถนัด มันไม่เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย แต่ว่า เมื่อเรา ยอมซึ่งกันและกัน ผู้ใหญ่ยอมเข้าใจความต้องการของวัยรุ่น และวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ก็ปรับตัวเองให้เข้าใจกับคนในยุคสมัยเดิม เราก็สามารถที่จะไปต่อกันได้ แน่นอนค่ะว่า ในคนยุคหนึ่งก็มี คุณค่าความงดงาม ในสมัย ที่ท่านเหล่านั้นอยู่นะคะ คนรุ่นใหม่มีความหวังมีอนาคตที่เขาเองนั้นอยากจะไปให้ถึง พี่น้องคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อมาถึงปัจจุบันนี้ ก็เป็นยุคเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ เราสามารถที่จะมองเห็นพี่น้องเห็นเหมือนอย่างที่กรุณาเห็นไหมคะว่า ในเวลานี้เนี่ยหลังจากแพนเดมิกเกิดขึ้น มีหลายๆคริสตจักรปรับตัวในการมานมัสการพระเจ้าออนไลน์กันมากขึ้น และหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย นะคะถึงแม้ว่าเราเองนั้นจะเคยชื่นชมอยากที่จะ มีการนมัสการในรูปแบบเดิมอยู่ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการนมัสการออนไลน์นั้นมีบทบาทสำคัญมากทีเดียว และถ้าหากว่าเราไม่ปรับตัว เชื่อแน่นอนค่ะว่า เมื่อวันหนึ่ง เราเข้ามานมัสการออนไลน์เราจะรู้สึกขาดไปมากๆแล้วก็ อาจจะไม่สามารถปรับตัวได้เลย แต่ถ้าหากว่าเราเริ่มที่จะยอมรับตั้งแต่เวลานี้วันนี้นะคะ เราก็เชื่อว่าเมื่อถึงวันหนึ่ง วันสุดท้ายหากมีการข่มเหงหากเราไม่สามารถไปยังคริสตจักรได้ เราก็ยังสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าในที่ที่เราอยู่ได้ ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปโลกเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆค่ะ สถานนมัสการวิหารของพระเจ้าอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าคนรุ่นใหม่ ก็ยังมีอนาคตที่เขายังจะต้องเดินต่อ ในวิถีทาง ของเขา แต่สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่หัวใจของเราในการนมัสการพระเจ้า ที่เราเองนั้นจะไม่ยึดติดกับรูปแบบ ที่เราเองนั้นจะไม่ยึดติดกับบุคคล แต่ว่ายึดติดกับองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรง พระชนอยู่พระเจ้าที่เรานมัสการพระทุกวันนี้ ค่ะ ขอฝากพระวจนะของพระเจ้าไว้กับพี่น้องทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ในยุค สมัยของคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่ แต่ให้เราที่จะปรับตัวและชื่นชมยินดีนมัสการพระเจ้าทุกที่ทุกเวลา ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพวกพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เราได้อ่านและเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ ให้เราได้เห็นถึงภาพ พระวิหารของพระเจ้า ที่ถึงแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไป วิหารจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เราเคยเห็นเมื่อในอดีต แต่การนมัสการจะไม่มีการหยุด เราจะยังคงนมัสการพระเจ้าด้วยหัวใจด้วยจิตวิญญาณและความจริง เราขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ได้ข้อคิดอะไรอย่าลืมเขียนลงมาใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ